หลายรอบแล้วเนี่ย เร็วๆเหอะโอ้โหช้าชิบหายเดี๋ยวเขาจะเลิกอยู่แล้ว <coughs> ยังไม่มาเลย ยังยังเร็วๆ
ตามใครอ่ะ
ที่เพื่อนที่จะมา
ออกมาด้วยอ่ะ
มาจากบ้านใช่เขาจริงๆก็
บ้านอยู่ไหน
อยู่บ้านอยู่บ้านที่เดียวผมไปบางแวกสอง
อ๋อวงเล็บสอง เฮ้ยใช่เหรอ สอนอเหรอสอนออยู่ไหน
เออ ใช่สอนอ
อยู่ไหน
วัดวัดเกาะ
อยู่ในวัดเกาะเหรอ
แถวแถววัดเกาะ พี่อยู่แถวไหนอะแถวบ้านผมเหรอ
ไม่พี่เคยอยู่ในวัดเกาะแต่ไม่เคยเห็นหน้า
อ้าวเหรอ ไม่ผมอยู่แถวผมไม่อยู่วัดเกาะแต่ผมว่าอยู่แถววัดเกาะเรียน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 วัดเกาะ
อยู่วัดเกาะ
เออใช่
อ๋อแต่บ้านอยู่อยู่อยู่ตรงแรกสอง
บ้านอยู่ตรงข้ามตีละพานฝั่งบิ๊กฝั่งที่มันข้ามจากวัดเกาะไปอ่ะ
เอ้าเหรอ
อืมบ้านอยู่แถวนั้นแหละ
แม่พี่อยู่ในนั้นน่ะ
ใครอ่ะ
เราอยู่ในซอยนั้นอยู่วะไม่ได้อยู่ยังอยู่เหรอ
ใช่อยู่อยู่อยู่
มันไม่ค่อยเจออะ
อยู่เลย
จะห้วยติวห้วยนี่ปะ
ใครนะ
ไอไออะไรวะไอชื่ออะไรวะ พี่ลืมละไอโต๊ดอะ
ไอ้โต๊ด
อ่า
เนี่ยกำลังมาไม่รู้ใช่โต๊ดเดียวกันป่ะไม่รู้
เหรอจมดำเหรอ
เนี่ยเลี้ยวมา ไม่รู้ใช่โต๊ดนี้เปล่า
ใช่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 
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
ดู
ใช่
เอา ไอ้โต๊ดเพิ่งรู้จักพี่เขาปะเนี่ย
จากดิ
รู้จักปะเนี่ย
<laughs>
เขามึงรู้จักพี่เขาปะเนี่ยเขารู้จักมึงเนี่ย <laughs>
เป็นได้มาดิทีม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 แตกทีมที่ทีมแตกอยู่
สองนี้เลยพี่ เข้าเข้าซอยนี่เลยรถอย่ารถมาเข้าออกลำบาก อ๋อรู้จักได้ไง
อ๋อไม่พี่เคยอยู่ในนั้นแม่พี่ก็อยู่ในซอยรู้จักกัน
นี่ผมก็อยู่ตรงนั้นตั้งแต่เด็ก
จำไม่ได้เห็นเด็กๆแล้วเห็นเหรอ
เออ
จำพี่ก็จำไม่ได้ว่ะ พี่ไม่ค่อยได้อยู่หรอกพี่ชายพี่อยู่แต่พี่ก็เข้าไปบ่อย ไม่วัดเกาะเตะฟุตซอลนะฮะว่าไม่เห็นเราไม่พี่ไม่เห็นเราเตะเลย
ก่อบอลพลาสติกเมื่อก่อน
ไม่ตอนนี้มันก็มีเตะฟุตซอลเลย
ตอนนี้ เล่นไม่ได้แล้วพี่โก
มันเจ็บเข่า
ไม่ใช่ บอลสนามมันเล็กใช่ป่ะแล้วมันเล่นโกรูหนู
ไม่รู้
ผมเล่นบอลฟุตซอลแล้วผมเวลาผมเลี้ยงหัวทิ่มผมเลยไม่เล่น
ตลาดบอลใหญ่
โอ้เหี้ยกูหาสนามเหนื่อยเลยแบงค์เหี้ย
แกหาสนามแบบชั่วโมงแล้ว
มาดิมาเตะกันดิทีมแตกพอดีเลยเนี่ย
จะเลิกกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังยังยังเพิ่งจะเตะกันสองแมตช์เอง
อ่า
รถมาตั้งแต่สองทุ่มครึ่งแล้วพี่ โอ้
กูไปนู่นสนามนู่น
สนามไหนสนามรู้แล้ว ไม่ใช่รู้แล้วสนามนั้นรู้แล้ว
ตรงข้ามอ่ะสนามข้างเบนซ์อ่ะ
เนี่ยกองหลังปล่อยตลอดเลย ไม่รู้ ปล่อยให้กองหน้ายืนอยู่ยืนอยู่เออปล่อยให้กองหน้ายืนอยู่กับโกตลอดเลยแล้วเสร็จ โกก็เป็นรอง
เอาแล้วพี่กิจเขาไม่มา
โหอยู่ไกลอยู่นู่นเทพารักษ์มาก็ไม่ไหวแล้ว ครับ
เนี่ยอีกแล้วด้วยเห็นไหมอีกแล้วน่ะ
ข้ามจังหวัด
อืมอ้าว
อีกแล้วนะ
ข้างเดียวกันใช่ไหมเนี่ย ยังเห็นเสื้อเหลืองอะ
หลังหลุดตลอดเลย เล่นไปเลยพี่เล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลย
เล่นไปก่อนเลยครับเล่นไปก่อนเลยครับ
เอา
ไอ้ไอ้ป้อมเป็นมวยเว้ยป้อมเป็นมวยเว้ยบนถึงเวลาไง
ตอนนี้ไม่อยากเล่นแล้วเนี่ยหมดแรงนะไม่ไหวแม่งสองแมตช์เจอเกมเร็วๆไปตายเลยไม่ได้วิ่งอีก
เลยวันนี้เดี๋ยว
เออถ้าเจ็ดคนยังพอได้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 เงยหน้าเลยนะ
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดแล้วพี่
แปดคน
พี่ไม่เล่นดีกว่า
ฮะ
ให้โซนเล่น
เล่นเถอะ
ไม่เอาปวดเข่า
คนขาด
กูดูแล้ว
คนมันขาด
กูวิ่งไม่ไหวกูปวดเข่า กูมาดู
โอ้ใส่มาแล้วเล่นเถอะ
ไม่เอา จริงนะกูวิ่งไม่ไหวปวดเข่า
<coughs> ยืนประคองหลังก็ไปถ้างั้นนะ ยืนประคองหลังไม่ต้องวิ่งกันนะเพราะหลังเขาไม่ค่อยวิ่งกันอยู่แล้ว
ใครหลังใครเล่น
ไม่พี่อะถ้าพี่บอกเจ็บเข่าพี่ก็ไปยืนประคองไว้
เท้าหน่อย จะยิงก็ยิงจะให้ก็ให้ฮะ ถ้าให้ตั้งแต่แรก
<coughs> สองลงดิ
เปล่า
โอ้เยอะเหรอ
โอคนเดิม
ผมต้องผ่าตัดแล้วโอ
ไอ้เหี้ยตกใจลูกเขาจ่ายไงเมื่อกี้ กระตุก กระตุกไง
โอ้
เลขอะไรเลขสี่เหรอสิบนาทีเหรอ เลขสี่ เฮ้ยเลขอะไรวะเลขสี่เหรอ ใช่
เนี่ย
ไอ้ตัวมันรู้เหรอมีใครไหมไอ้เหี้ย
เอาหน่อยใครแตกหน่อย
ก็ใส่เสื้อแดงอะ ดูเสื้อแดงเป็นหลักอะ เดี๋ยวนี้วัดเกาะไม่ค่อยเล่นแล้วพี่เล่นแต่เสาร์อาทิตย์ ตอนแรกโห
ไม่ไหวแล้ว
ช่วงที่มันจะแข่งอะแข่งเดือนธันวาแม่งเล่นทุกวัน มีติดไฟมีอะไรพอถึงเวลาหลังจะแข่งเงียบคนหายหมด เล่นแต่เสาร์อาทิตย์
มันต้องโปรใหญ่
เมื่อก่อนแต่โปรใหญ่
มันเข้าอย่างเงี้ย
ทีนี้ก็ทำใหม่ก็กลัวบอล จอไปโดนพวกโบสถ์พวกอะไรเขาเลยทำเป็นโกรูหนูกลัวเตะโบสถ์
มีอายุต้องเล่นบอลอย่างเงี้ยแหละมีเล่นฟุตซอลไม่ได้ไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยไป
อ่า
เรามีอายุต้องเล่นแบบนี้
ครับ
แบบนี้ดีหน่อย แต่สนามนี้มันโคตรดีเลยนะสนามบางที่ไม่เจ็บนะอันนี้เขาลองดินก่อน
อ่าฮะ
เขาลองดินมันวิ่งมันนุ่ม แต่บางที่อะโคเดโมสไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเจ็บขาที่ผายเลยมันปูนมันปูนเลย
เออจะพูดเลย โมแม่งนี่ หญ้าเฮียแม่งไม่หญ้าอย่างกับปูน
มันปูนมันปูนเนี่ยมันเจ็บขนาดดีๆจะปูแบบนี้ปูนดีโคตรดีเลย
หญ้าไม่มีผลเลยเดอะโมส
เวลาล้มมันไม่เจ็บมากอะ
แล้วสนามเล็กด้วย
เดโมส
ห้าคนก็แน่นแล้ว
แต่บางที่ไปล้มแม่งเจ็บต้องปูนปูนดีปูสองชั้นดินนี่เขาดินเหนียวล้มไปไม่ค่อยเจ็บ แต่หน้าฝนมาเตะมัน
หรอ
สบายหนามแห้ง
มันจะลื่นเลย
หนามหญ้ามันต้องรดน้ำไม่งั้นไม่งั้นมันมันข้อมันพลิก แต่หญ้าธรรมชาติมันไม่มันลื่นอยู่แล้วไง หญ้าเทียมมันหนืด
ครับอุ๊
แต่สตาร์ไม่ให้ใส่สตาร์ไม่ได้ใส่สตาร์ไม่ได้ข้อพลิกก็เลยไม่เอา
ไม่ได้ใส่ใส่ร้อยปุ่ม ซักผมก็
พลิกนะซื้อมาพลิก
นานๆไม่ไม่ไม่ เรื่องเรื่องกลัวไปเหยียบตีนเขาเลยไม่อยากใส่
ใช่
จริงๆก็อยากใส่แต่พอแบบเราไปเหยียบตีนเขาจะร้องโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะอย่างเงี้ย
เวลาแย่ๆบอลโดนเหยียบมันร้อง
เออก็เลยไม่ค่อยอยากใส่ ใส่ร้อยปุ่มเนี่ยก็เหมือนรองเท้าพื้นเรียบอ่ะเหยียบตีนเขาก็ไม่ร้องไม่อะไร
ไม่กระโดด
ใช่
หมดแรงแล้วด้วยไม่ได้หมดเวลาเนี่ย